คำเตือน เนื้อหาดังต่อไปนี้มิได้มีการเชิญชวนหรือชักจูง เพราะกูแค่มาอวดความรวยและความปัง เท่านั้นอีดอกจะเล่นตามหรือไม่เล่นตามก็แล้วแต่มึงค่ะ เลิกปลอมดูออกอีควาย การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย
What the fuck?
สวัสดีนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับช่อง GAYONGAME นะฮะ และวันนี้นะฮะอยู่กับเกม Jurassic Kingdom นะครับผม และวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นเกมนี้ เราก็จะมาอธิบายคุณสมบัติมันนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อ่ะแก วันนี้มาอยู่ในลุคแบบ feel อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะ มาเดี๋ยวเราพร้อมเริ่มเลยหรือยัง bet 400ไปเลย เริ่มเลย เริ่มเลย ดอกแรกยังไม่ไปดอกสองยังไม่ไปนะฮะ คือเรามันแบบเงินไม่ค่อยจะเยอะอ่ะ bet แบบอยู่ที่เงินเริ่มต้นอยู่ที่อ๋อ800 2,800งงมากไวเวอร์ <laughs> เราพกเงินมาแค่ 4,000แต่เราอยากได้เงินหมื่นกลับบ้านอ่ะทำได้ปะงงมากนะฮะ อ่ะโอเค นะฮะเราก็จะ bet ไปเรื่อยๆเราก็จะ entertain กันไปอย่างนี้นะฮะโอเคนะครับผม อ่ะโอเค ถึงช่วงที่ต้องอธิบายแล้วนะฮะระหว่างกดไปเรื่อยนะอ่ะโอเคนะครับผมทุกคนอาจจะสังเกตตัวไข่นะครับที่มันมีคูณ1คูณ2ตัวนี้นะฮะคือตัวนี้จะอธิบาย <laughs> ผมอธิบายเลยอีดอกงงมากอยู่ดีๆก็คือเข้า spinner เลยนะฮะโอเคไปเริ่มดอกที่1ยังไม่เข้ายังไม่เข้านะคะโอเคนะคะไปรอบที่2นะอ่ะโอเคตัวนี้เดี๋ยวฉันจะอธิบายแค่คร่าวๆเลยเนาะว่าตัวเข้าของฟรีสปินของมันเนี่ยจะเข้ายังไงและการเข้าของมันจะคูณยังไงนะฮะซึ่งทุกคนอาจจะเห็นนะฮะในตัวคลิปเนาะตัวคลิปนี้นะฮะในการเล่นของเราเนาะถ้าสมมุติว่ามันหมุนไปครั้งที่1แล้วไม่ได้มันจะขึ้นคูณ2ให้ในตาถัดไปนะฮะถ้าสมมุติมันหมุนสล็อตแล้วมันเจอตัว scatter นะฮะมันก็จะบวกเพิ่มให้อีก1คูณนะฮะซึ่ง อีดอก ไม่ขึ้นเลย แตกน้อยมากอุ้ย อ้าว ดอกสุดท้ายแล้ว อ่ะ เงินหมื่น ฉันพกเงินมาแค่ 4,000 แต่ฉันได้เงินหมื่นแล้ว ความปังนะน้องนะ อ่ะสรุปก็คือได้อยู่ 10,420 บาท เพราะความช่วยนะน้องนะ อ่ะเราก็หมุนต่อไปเรื่อยๆเนาะ entertain ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคเนาะอ่ะมาอธิบายต่อนะครับหลังจากที่ทุกคนสังเกตนะฮะว่า มันจะมีการหมุนสล็อตหนึ่งรอบแล้วเนาะแล้วพอมันแตกไปรอบหนึ่งนะฮะผมแล้วพอมันจะมี combo เราเรียกง่ายๆว่า combo เนาะพอมันแตกไปเรื่อยๆอ่ะมันจะขึ้น combo combo แล้ว combo ตัวเนี้ยมันแตกไป5รอบมันจะคูณนะฮะ combo รอบละคูณ1พอ combo รอบ2ก็จะคูณ2 combo รอบ3ก็จะคูณ3คูณ4แล้วก็คูณ5นะแกซึ่งคูณเยอะมากพูดเลยเกมเนี้ย Jurassic Kingdom อ่ะพูดง่ายๆว่าตัวแตกแม่งเยอะเพราะว่ามันแตกง่ายอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือ ตัวในของจะเข้า scatter เพื่อเข้า ฟรีสปินนะแกพูดได้เลยว่าพังมาก ตอนเนี้ยเราแบบ ซึ่งอยู่อะ เราอธิบายด้วยเราก็รับเงินด้วยอะ งงมาก เงินก็อยากได้ พวกแกก็อยากบอก งงมาก ฉันปั่นแบบอ่ะโอเคเดี๋ยวปั่นไปเรื่อยๆ โอ้ยดอกปังมากเราไม่ไหวแล้วแม่ โอเค อ่ะคนค้น combo ตัวนี้กูบอกได้เลยว่ามันจะขึ้นเยอะมากเว้ย โอเคไหมแล้วพอ กูที่ว่าเหลืออะไรกูลืมไปเลยกูได้เกิน2ไปกว่ากูลืมไปเลยนะโอเค อ่ะพอถึงครับ scatter มาแล้ว อีดอกไม่ได้ scatter มา3ตัวแล้ว scatter มา3ตัวแล้วอ่ะขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง อีควยอีควย อีควย ไม่ขึ้น <laughs> อีจอกงงมาก scatter อีจอกไม่ขึ้นให้กูนะฮะ พอได้ scatter 4ตัวแล้วเนาะมันจะขึ้น ฟรีสปินให้เราแล้วสมมติว่าเราหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆเนาะในของรอบ ฟรีสปินนะแก แล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราจับได้ scatter อีกอ่ะมันก็จะคูณรอบให้เราอีกหนึ่งรอบนะแล้วถือว่ามันคือโบนัสที่ดีให้เราโดยเฉพาะเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะวันนี้นะฮะเราจะไม่ตอแหลเราจะพูดแต่ความจริงซึ่งมึงก็เห็นกันอยู่ว่ากูมีเงินอยู่แค่ 4,000 อีดอกกูหมุนไปหมุนหมุนมาขนาดกูหมุนแล้วกูคุยกับพวกหล่อนพวกเธอด้วยนะ เข้าใจไหมพวก FC ฉันจะเรียกพวกหล่อนว่า FC โอเค ไม่พอใจก็ไม่ต้องพอใจค่ะแต่ฉันก็จะเรียกว่า FC โอเค number one นะจ๊ะนะน้องนะอ่ะ โอเคกูไม่ตอแหลตอนนี้20,000 กว่าละ ก็คือแบบ <sighs> คืนนี้ไปเที่ยวไหนดี คืนนี้ไปเที่ยวไหนดี งงมาก อ่ะเร็วๆอีดอกเอาให้กูได้หน่อย2,400น่ะก็ combo ไปเลย combo คูณ เอาอีก เลิศอีคูณ5อ่ะเลิศ คือ combo มันแม่งปังจริงเพราะว่าถ้าแตกอีกแตกอีกแตกอีกก็คือได้อีก อ่ะมัน combo หมดละ นะฮะอันตัวนี้ bigwin อยู่ที่ 8,220 นะฮะถือว่าเกมนี้แม่งอลังการงานช้างมากจริงๆคือแม่งได้เยอะอ่ะเพราะว่าคือ combo แม่งให้คูณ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 อีสัตว์ งงมากคือพูดเลยถ้ามึงเน้นรวยเน้นได้อีดอก Jurassic Kingdom น่ะคือโอเค จริงๆคือเกมในบรรดาที่กูเล่นแบบถึงว่าเกมเก่าก็เหอะอีสัตว์กูจะไม่โกหกตอแหลว่าเกมใหม่นะ <laughs> กูจะไม่โกหกอ่ะแต่ว่าแม่งโอเคแม่งดีอ่ะแม่งไม่ให้เยอะอ่ะ scatter อีกตัวนึงก็ตัวนึงอีกตัวนึง อีดอก ควายโง่อีเหี้ย อีสัตว์เดี๋ยวกูโมโหนะ ไม่กูจะเอา scatter กูไม่เอาแล้วเงินพันเนี่ยอีดอกกูได้ขนาดไหนกูเอาเงินหมื่นค่ะ มันใหญ่จริง ฉันงงจริงนะเนี่ยดูชุดฉันก่อน วันนี้มาในลุคคิตตี้บอยนะครับโอ้ย 4,000 ละ 4,000 ละ เอาแต่แค่นี้ นะฮะโอเค โอเคโอเค ตอนนี้ 8,700 หมื่นให้กูได้ไหมกูอยากไปเที่ยวอยากผับอยากคืนนี้อยากไปเที่ยวบาร์โฮสอยากไปเที่ยวบาร์โฮส <laughs> อย่างที่กูบอกเลยอีดอกดูกูไปเนี่ยมึงกูได้กับกูได้อ่ะคือถ้าสมมติว่าเกมเนี้ยมันดูง่ายๆเลยเว้ยถ้ามึง combo เยอะอ่ะมึงก็ได้แตกเยอะแตกเยอะแบบ เอาไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ไม่ต้องทักไลน์นี้มาเพื่อชักว่าวกับกูนะไม่ได้นะ ไม่ได้นะไลน์นี้อยากรู้ว่ามีอะไรก็ไป add เองจ้า ฉันไม่ขายของจ้าอยากรู้ว่ามีอะไรก็ add เองนะคะ อยากรู้ว่ามีอะไรก็ add เองนะคะทุกคน เออ แตกไปอีกแตกไปอีกแตกไปเลยแตกไปเลยคุณพี่ คืนนี้ขอสัก40,000 40,000 40,000 40,000 40,000เพราะว่าคืนนี้จะไปเอาผู้ชายมากินสัก10 คน 10 คน10 คน นะฮะจะกินผู้ชาย10 คนจะแบบ อย่างนี้เลยนะฮะ อย่างนี้เลยนะฮะ อ่ะเพลงจบแล้วเหรอเพลงจบแล้วเหรอ40,000กูอยู่ไหนอะ เหลือ30,000แล้ว scatter อีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ควายโง่อีสัตว์ขอให้พระทำโทษอย่างหนักอีดอก อีเหี้ย คุยเอ้ย แม่ง ให้กูแค่นี้ กูขอ40,000ไม่ได้อ่ะกูจะเอาผู้ชาย10 คนคนละ3,000อีเหี้ยกูจะเหลือกิน10,000โง่ เอ้ยขออีกตัวหนึ่ง scatter ตัว scatter ตัวหนึ่ง scatter ตัวหนึ่ง ควายโง่อีขายขำ scatter ตัวหนึ่ง scatter scatter อีกตัว โง่ควายโง่ขายขำ โง่ โง่ จบ40,000ก็ไม่ได้อีดอกเลย28,000ควายจริงๆอ่ะ กูพอละพอละเดี๋ยวกูหมดว้าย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 กูกำลังจะเลิกเล่นเลย แต่อีก10,000อ่ะ โอเค จบนะฮะจบตรงนี้นะฮะพอแล้ว ฉันเอาแค่นี้ เดี๋ยวหมด โอเคนะฮะทุกคน ก็ได้รู้นะว่าคร่าวๆมันเป็นยังไงเนาะโอเค ถือว่าเกมนี้ถือว่าปังมากเลยแก นะฮะสำหรับคลิปหน้านะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็จะได้มาดูกันนะครับว่าเกมหน้ามีเกมใหม่มีอะไรบ้างของค่าย pg นะครับผมและเรามาติดตามกันใหม่